สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผม มาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับเรื่อง การย้ายตัวนะอันนี้เป็นแคมป์ของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับผมก็ มาทดแทนนะครับอินซอนมาอินซอนนะผมว่าไม่รอด <laughs> มาอินซอนนะแม่งเล่นไม่ได้เรื่องเลย ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมต้องดันทุลังแบบว่า ใช้อยู่ได้นะ สุดท้ายก็ยกเลิกสัญญานะมั้งนะครับผมก็มาแทนชาชานะครับผมชาชาโคเอโยหรือเปล่า ชาชา comeback ไทยลีกนั่นเองนะครับกว่างโซ้งมหาภัยนะครับก็คว้าอดีตกองหน้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลับมาอดีตกองหน้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอดีตกองหน้าของเมืองทองยูไนเต็ดด้วยนะ เอากลับมาค้าแข้งในไทยลีกอีกครั้งหนึ่งครับแทนที่โควต้าต่างชาติของมาอินซอนนะฮะ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าโตโยต้าไทยลีกบรรลุข้อตกลงคว้า โคเอลโยชาชากองหน้าชาวบราซิลนะครับมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยขณะนี้ดาวรุ่งไม่ใช่ดาวรุ่ง <laughs> ดาวเตะวัย34 ปีแล้วนะโอ้โหแม่เจ้า คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า บ้านเราชอบเอานักเตะ big name ก็จริงแต่อายุแม่งแก่ๆแล้วอะเดียโก้ก็33แล้วอะจะมาอยู่ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรฮะ <laughs> อยากมาก็มานะฮะ ผมอยากได้แบบว่าให้ดันแบบดาวรุ่งอะไรบ้างสำหรับนักเตะเด็กสร้างเด็กปั้นอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจกว่านะครับผมอ่ะก็อยู่ในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชาชานะและกำลังกักตัวให้ครบ14 วันตามมาตรการป้องกันโควิดของรัฐบาลเนาะโคเอโยชาชา ก็กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังจากที่แยกทางกับชองนัม FC นะฮะ <coughs> ทีมในเคลีกเกาหลีใต้นะครับเมื่อ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาก่อนถูกกว่างโซ้งมหาภัยนะครับดึงกลับมาโลดแล่นบนไทยลีกอีกครั้งหนึ่งแทนที่ โควต้าต่างชาติของมาอินซอนนะครับกองหน้าเพื่อนร่วมชาตินะครับที่ไม่ได้เดินทางกลับมาพร้อมกับบิลโลซิมานั่นเองและต้องแยกทาง กับทีมเนื่องจากทำผลงานใน4นัดแรกไม่ดีเลยผมบอกตามตรงผมไปดูที่สมุทรปราการซิตี้ด้วยนะ มึงเล่นไม่ได้เรื่องเลยนะ <laughs> นะครับผมก็สำหรับซาซ่านะครับชาชา เคยคว้าโตโยต้าไทยลีกนะฮะคว้าแชมป์โตโยต้าไทยลีกกับร่วมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาแล้วนั่นเองปี 2017 นะฮะ แล้วก็พร้อม กับยิงไปถึง38 ประตู 11 แอสซิสต์จาก 40 นัด รวมทุกรายการครับก่อนย้ายมาอยู่กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดปี 2018 และยังทำไปถึง 15 ประตู 5 แอสซิสต์จาก30 นัด รวมทุกรายการด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ก็ ในส่วนของ ชาชาโคเอลโยนะที่ย้ายมาเนาะก็ สื่อของ Manager ออนไลน์นะเมื่อกี้ผมไปอ่านของ go.com ใช่ไหมสื่อ Manager ออนไลน์เขาก็พูดถึงย้อนคำของเนวินนะที่เคยพูดถึงชาชาหรือว่าจาจ้านะจ้าจิงจาวหรือเปล่านะ <laughs> ที่เอาวันนี้คืนกลับมาซบไทยลีกนะครับหรือว่ากลับมา เล่นในไทยลีกอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ในนามสีเสื้อสีส้ม ของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั่นเองนะ ภายหลังจากที่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าโตโยต้าไทยลีก บรรลุข้อตกลงนะครับคว้าตัวจาจ้า สื่อ go.com เขาบอกว่าชื่อชาชา นะครับ <laughs> สื่อ Manager บอกว่า ชื่อว่าจาจ้า <laughs> จาจ้าโคเอลโยนะครับผมกองหน้าวัย34 ปีมาร่วมทัพนั้นนะ ก็เดี๋ยวรอครบ14 วันกักตัวเดี๋ยวเขาก็เข้าร่วมกับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะแต่ตอนนี้เป็นฟรีเอเย่นก็มาจากเกาหลีใต้เนาะ นะครับผม ก็อย่างไรก็ตามนะ ลุงเนวินหรือว่าเนวินชิดชอบนะประธานสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะก็เคยพูดถึง เหตุผลที่ไม่ต่อสัญญา กับผู้เล่นรายนี้ ทั้งนี้ยิงในลีกได้ไป34 ประตูและเป็นรองดาวซันโวปี 2017 ว่านะอันนี้เป็นย้อนคำพูดของเขานะของลุงเนไว้เขาบอกว่า หลายคนถามว่าจาจ้า ทำไมไม่เอาไว้นะครับ จะมีใครรู้ไหมว่า มันเมาอาทิตย์ละ4 วันครับกว่าจะ เป็นได้อย่างทุกวันนี้กูเกือบตาย <laughs> อันนี้คืออะไร เมาได้แต่อยู่กับเมืองทองผมไม่รู้ว่ายิงกี่ประตูนะ นะฮะ ถ้าเมา อาทิตย์ละ4 วันจริงนี้แม่งคง ร่างกายคงไม่ไหวแล้วมั้ง ไม่รู้อ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า จริงเท็จยังไงอันนี้ไม่รู้แฮะ <laughs> นะครับผมอ่ะ อีกประเด็นหนึ่งนะผมต่อเนื่องแล้วกันนะต่อเนื่องแล้วกันนะครับเป็นต่อเนื่องเกี่ยวกับ แคมป์ของสิงห์เชียงรายนะก็ เขาเรียกว่ามาดามไฮหรือเปล่า นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับมาดามไฮก็การันตีนะว่าแข้งใหม่เชียงรายนะครับไร้ปัญหาเรื่องวินัยนะอันนี้น่าจะเป็นชาชาโคเอโยนะที่เคย ที่อย่างที่ ย้อนรอยคำพูดของ เนวินชิดชอบลุงเนวินนั่นเองบอกว่า มีปัญหาเรื่องวินัยเรื่องเมา อาทิตย์ละ4 วันเกิน <laughs> ไปละ เมาอาทิตย์ละ4 วันเลยนะขี้เมานะ เป็นไอเตะหมัดเมาไอเตะตีนเมาว่ะนะฮะก็แม่ทัพหญิงกว่างโซ้งก็ยืนยันให้ แฟนบอลหายห่วงนะครับเมื่อการันตีนักเตะใหม่ที่จะมาอยู่กับทีมนั้นไม่มีปัญหาเรื่องวินัยแน่นอนนะครับ ประวิศรัตน์ ติยไพรัตน์นะครับประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าโตโยต้าไทยลีกยืนยันนักเตะใหม่ที่เตรียมย้ายมาอยู่กับทีมจะไม่มีปัญหาเรื่องระเบียบวินัยแน่นอนกว่างโซ้งมหาภัยบรรลุข้อตกลงกองหน้าชาวบราซิลนะครับใหม่อย่างโคเอลโยชาชานะครับผมมารวบทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วแทนที่โควต้าต่างชาติมาอินซอน <laughs> ที่ห่วยแตกมากนะครับเล่นบอลมึงกากเลือนต้องบอกว่ากากนะฮะกากสุดๆนะฮะ ก็ลาทีมไปแล้วนะครับ ที่ทีมที่ทำผลงานในช่วง4 นัดแรกไม่ดีเลยนะฮะ ก็และไม่ได้เดินทางกลับมากับบิโลซิม่านั่นเองนะ โดยที่ เดี๋ยวนะ หมดแล้วมั้ง ข่าวมีแค่นี้เองเหรอวะ เดี๋ยว ข่าวมีแค่นี้จริงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชมครับ เลื่อนๆอ๋อมีต่อมีบทสัมภาษณ์ของมาดามไฮอยู่ มีสั้นๆมาดามไฮก็ได้กล่าวไว้ว่า เรื่องนักเตะใหม่ที่จะมาไม่ต้องห่วงเลยเพราะ ใครที่มาอยู่กับเชียงราย จะโนเนมชื่อดังหรืออะไรก็ตามนะครับเราสัญญาและเชื่อว่าทุกคนจะพัฒนาตัวเองที่สำคัญสิ่งที่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยก็คือทุกคนจะเข้าระบบและมีระเบียบวินัยมากขึ้น นะอันนี้ก็กล่าวในไลฟ์สดของสโมสรนะครับเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็กล่าวคำ สั้นๆเนาะสั้นๆเรื่องสถิติผมอ่านไปแล้วนะ อ่ะ ก็ประเด็นนี้นะประเด็นนี้เดี๋ยวต่อเนื่องมันมีอีกข่าวหนึ่งเรื่องของปิยพล อ่ะอีกข่าวหนึ่งท่านผู้ชมครับก็ความเคลื่อนไหวของแคมป์กว่างโซ้งมหาภัยนั่นเองนะครับ ก็ เหมือน จะมีข่าวแว่วๆนะครับข่าวอันนี้ go.com ก็ออกข่าวในเรื่องนี้นะ ก็เหมือนจะ ปิยพลจะย้ายหรือเปล่าจะอยู่หรือไปหรือเปล่านะเขาพาดหัวข่าวไว้ว่าถามนักเตะเองเชียงรายตอบไม่ได้นะครับปิยพลอยู่หรือไปนะฮะ นะกว่างโซ้งมหาภัยไม่การันตีอนาคตของปิยพลอยู่หรือไปนะครับโดยเพียงบอกว่านะฮะ บอกว่า ให้ถาม นักเตะเองนะครับผมประวิศรัตน์ ติยไพรัตน์นะครับประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่านะฮะ โตโยต้าไทยลีกนั่นเองนะครับไม่การันตีนะว่าปิยพลผานิชกุลนะครับแบ็คขวาจะอยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปหรือไม่พร้อมโยนให้แฟนบอลลองถามนักเตะเองนะครับอนาคตการค้าแข่งของ ดาวเตะวัย32 ปีละ หลักเลขหลัก3แล้วนะครับก็กับกว่างโซ้งมหาภัยตกอยู่ใน เครื่องหมายคำถามมาโดยตลอด เมื่อจะหมดสัญญานะครับกับทีมในช่วงสิ้นปีนี้และล่าสุดนะครับก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นั่นเองนะ แม่ทัพหญิงกว่างโซ้งนะครับ เขาน่าจะคุยไลฟ์สดนะแล้วก็ถามในเรื่องนี้ด้วยนะตอบแฟนบอลเกี่ยวกับเรื่องของ ระหว่างที่ไลฟ์สดของสโมสรวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมานะ ก็ว่านะเรื่อง สัญญากับพี่ไดฟ์นะครับพี่ไดฟ์นะไม่ใช่ฟานไดนะพี่ไดฟ์นะครับปิยพลผานิชกุลนะครับต้องถามพี่ไดฟ์นะครับแต่พี่ไดฟ์ก็บอกว่าอยากอยู่กับเรานะ ก็ลองไปถามดูนะฮะ อันนี้ก็ ทีเล่นทีจริงหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะย้ายจริงหรือว่าอะไรยังไงนะ สำหรับปิยพลผานิชกุลครับก็ย้ายมาจาก SCG เมืองทองนะครับมาอยู่กับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับตั้งแต่ปี 2016 ก่อนช่วยทีมประสบความสำเร็จนะครับผม มากมายทั้ง <coughs> คว้าแชมป์โตโยต้าไทยลีกนะครับ1สมัยแชมป์โตโยต้าลีกครับ1สมัยแชมป์ช้าง FA ครับ2สมัยและแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ2สมัยที่สำคัญนะครับยังลงสนาม รับใช้ทีมไปแล้วกว่า100นัดนั่นเองนะ นะครับผมก็นัดล่าสุดที่ผมเห็นจำภาพได้คือยิงตีเสมอให้ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดได้ในเกมเปิดลีกอะ ที่เจอที่บุกไปเยือนสมุทรปราการซิตี้ผมไปดูถึงสนามเลยนะผมอัด คลิปมาให้ดูด้วยนะจังหวะที่เขายิงอะนะจังหวะยิงไกลอะนะยิงไกล นะฮะจังหวะนั้นนะ โอเคครับน่าจะครบถ้วนทุกกระบวนความและในส่วนของความเคลื่อนไหวของแคมป์กว่างโซ้งมหาภัยโอ้ยังมีเรื่องบิ๊กฮั่นนี่ว่าเรื่องบิ๊กฮั่นยังไม่จบเดี๋ยวไปหาเรื่องของบิ๊กฮั่นก่อน โอเคครับเดี๋ยวผมจบข่าวความเคลื่อนไหวของสิงห์เชียงรายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะผมรู้สึกว่าประเด็นของ บิ๊กฮั่นติยไพรัตน์เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นประเด็นที่ยาวเหมือนกันเดี๋ยวผมว่าจะทำแยกอีกสักคลิปหนึ่งนะ ทำแยกอีกสักคลิปหนึ่งก่อนดีกว่านะสำหรับคลิปนี้ขอจบลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือนคุณวรพงษ์นิยมญาติ คุณรัชพลแอบเหงาที่เสาไฟ